สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้าจะมาบอก 3 วิธีในการใช้ Samsung Galaxy A55 5G อย่างไร ในการถ่ายวิดีโอให้คุ้มค่าที่สุด เป็นยังไงไปดูกันครับ
Baby, don't break me. I'm living for the highlights, living for my dreams.
ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะกระดานนะครับ ซึ่งบททดสอบในวันนี้ก็จะมีทั้งบททดสอบจริงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ test กันสั่น เรื่องของงานวิดีโอนะครับ รวมถึงตลอดวันนี้เรามาช่วงหน้าฝนเนาะ จะมีฝนตกตลอดเวลานะครับ Galaxy A55 5G เนี่ยรองรับมาตรฐานการกันน้ำ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการใช้งานวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค สิ่งที่สำคัญในการใช้งานวิดีโอเนี่ยอย่างแรกนะครับก็คือเราจะต้องเปิด UHD หรือว่าการถ่ายแบบ 4K ก่อนนะครับ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเราใช้การถ่ายวิดีโอแบบ 4K เป็นพื้นฐานแล้วในการทำคอนเทนต์ยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็ Galaxy A55 5G เนี่ยรองรับในการถ่ายวิดีโอ 4K นะ แต่ว่าเมื่อเราซื้อเครื่องมาตอนแรกเนี่ยมันจะตั้งค่ามาเป็นแบบ Full HD นะครับ วิธีการเปิดนะครับก็คือเข้าไปที่กล้องนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเลื่อนไปที่แถบของวิดีโอนะครับ เราจะเจอคำว่า UHD 30 นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือ Ultra HD หรือว่า 4K นั่นเองนะครับ ก็ให้ทำการกดเปิดนะ ทีเนี้ยเวลาเราใช้งานกล้องหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide นะครับก็จะใช้แบบ 4K ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงกล้องหน้าของ Galaxy A55 5G เนี่ยก็รองรับ 4K เช่นเดียวกันนะ ซึ่งเพื่อนๆซื้อมาเนี่ยก็แนะนำว่าให้เปิดเป็นแบบ 4K ครับ ทีนี้ครับเรามาคุยกันถึงเรื่องของการ capture ภาพกันนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ต้าบอกเลยว่าการใช้ Samsung เนี่ยมันสนุกมากๆนะครับ เพราะว่าการ capture ภาพเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอแบบ 4K นะแล้วนำมา capture เป็นรูปถ่ายได้นะครับ ตรงนี้จะเหมาะกับการที่เราทำสถานการณ์ extreme ต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะถ่ายภาพไปด้วย หรือว่าวิดีโอไปด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนนะวิดีโอในภาพเนี่ยแล้วอยากได้ช็อตไหนก็ capture ช็อตนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งการ capture ภาพที่ระดับ Full HD เนี่ยเราจะได้ไฟล์คุณภาพแค่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ถ้าเรา capture ภาพที่ไฟล์ 4K เนี่ยเราจะได้ถึง 8 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งแน่นอนตัวเลข 2 ล้านกับตัวเลข 8 ล้านเนี่ยห่างกันมากๆนะครับ การถ่าย 4K เนี่ยทำให้เราได้ภาพ 8 ล้านพิกเซลเนี่ยมันเพียงพอต่อการนำไปแต่งต่อหรือว่าการลงสื่อโซเชียลมีเดียนั่นเองนะ ซึ่งวิธีการ capture ภาพเนี่ยให้เราทำการถ่ายวิดีโอ 4K ซีนที่เราต้องการก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไปที่แกลเลอรี่ในเครื่องนะครับ มันจะมี บริเวณซ้ายล่างนะครับ จะขึ้นรูปเลยว่า Capture Video นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเลือกช็อตนั้นได้เลย แล้วเราก็จะได้ภาพคุณภาพระดับ 8 ล้านพิกเซลมาทันทีครับ ทีนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่เลนส์แรกนะครับก็คือกล้องหน้านั่นเองนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับที่เป็นมือใหม่เนี่ยมักจะเลือกใช้กล้องหน้าในการถ่ายวิดีโอนะครับซึ่งข้อดีของกล้องหน้าคือเราสามารถมอนิเตอร์หน้าตัวเองได้ แต่ข้อด้อยนะครับก็คือคนส่วนใหญ่นะครับที่เป็นมือใหม่เนี่ยมักจะมองหน้าตัวเองในกล้อง ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้ตาของต้าเนี่ยจะไม่ได้โฟกัสนะครับหรือว่า eye contact ไปที่คนดู เพราะว่าเรามองที่หน้าจอเนาะ ถ้าใครจะใช้กล้องหน้าให้มองไปที่เลนส์ของกล้องหน้านะครับให้มองไปที่เลนส์ของกล้องนะ แล้วก็จัดตัวโทรศัพท์เนี่ยให้อยู่บริเวณตรงกลางนะครับหน้าเราก็จะอยู่ตรงกลาง center แล้วก็ตาเราจะ contact คนดูแบบนี้นะครับ ซึ่งข้อจำกัดของกล้องหน้าก็คือเนี่ยคุณภาพไฟล์วิดีโอเนี่ยมันจะสู้กล้องหลังไม่ได้นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละเราก็แลกกับการที่เราสามารถมอนิเตอร์หน้าตัวเองได้นะครับสามารถดูมุมนะครับจัดองศาต่างๆ ได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเลนส์ที่2ครับก็คือเลนส์ Ultra Wide นั่นเองนะครับเลนส์ Ultra Wide ของ Galaxy A55 5G เนี่ยสามารถที่จะถ่ายแบบ 4K 30 เฟรมได้ก็คือตามที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เลยนะครับข้อดีของการใช้เลนส์ Ultra Wide ก็คือเราจะได้มุมมองการรับภาพที่กว้างนะครับใกล้เคียงกับการใช้กล้อง Action Cam นะครับอันนี้คือดีมากๆเพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องยืดแขนออกไปไกลจากตัวมากนักนะครับก็เก็บนะครับมุมมองของภาพได้ทั้งหมดเลยนะครับการใช้เลนส์ Ultra Wide เนี่ยจะเหมาะสมที่สุดในการถ่าย vlog นะครับแล้วก็คุณภาพเลนส์ Ultra Wide ของ Galaxy A55 5G เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับถือว่าเป็นเลนส์ที่ดีมากๆนะและเดี๋ยวต่อไปเราไปดูเลนส์ตัวสุดท้ายกันก็คือเลนส์หลักนะครับ แล้วก็มาถึงเลนส์ตัวสุดท้ายนะครับก็คือเลนส์ 1x หรือว่า Main Camera นั่นเองนะครับแน่นอนว่าข้อดีของการใช้เลนส์ 1x ก็คือคุณภาพของกล้องจะดีที่สุดนะครับเพราะว่านี่คือกล้องที่มีความละเอียดสูงที่สุดเลย 50 ล้านพิกเซลนะครับกล้องตัวนี้เองเนี่ยการถ่ายที่ 4K เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณภาพไฟล์ดีมากๆนะครับมีหลายๆคนเนี่ยใช้ Galaxy A55 5G ในการทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่ต้าเห็นเนี่ยก็คือจะใช้เลนส์หลัก 1x กับเลนส์ Ultra Wide นี่แหละนะครับซึ่งถ้าใครจะใช้เลนส์หลักในการถ่ายเนี่ยต้าก็แนะนำว่าเราสามารถใช้ถ่ายตัวเองได้ แต่ว่าเราจะต้องยื่นนะครับตำแหน่งแขนเนี่ยออกไปห่างจากตัวประมาณหนึ่งเพื่อที่จะเก็บภาพ ใบหน้าเราแบบไม่ขาดนะครับอีกทั้งนะครับเลนส์หลักเนี่ยยังสามารถที่จะ adapt นะครับมาใช้ในการถ่าย B-roll ต่างๆ ได้ เช่น สมมุติเราไปเที่ยวนะครับจะถ่ายกาแฟบนโต๊ะอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้ใช้เลนส์ 1x ในการถ่าย เพราะว่ามันได้ภาพ perspective เนี่ยที่ใกล้เคียงกับสายตามนุษย์จริงๆนะครับก็คือมุมมองของภาพจะไม่เพี้ยนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะทำคลิปให้มีคุณภาพเนี่ยต้าคิดว่าเลือกใช้เลนส์ 1x สลับกับเลนส์ Ultra Wide จะดีที่สุดนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้กล้องหน้า เพราะว่าการใช้กล้องหน้าเนี่ยตัวขนาดเซ็นเซอร์เนี่ยมันเล็กกว่า 2 เลนส์ก่อนหน้านี้นั่นเองครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาคุยกันถึง part ของระบบกันสั่นของตัวเครื่องกันนะครับตัวระบบกันสั่นตัวเครื่องของ Galaxy A55 5G เนี่ยมี 2 ระบบนะครับ ระบบแรกคือ OIS กันสั่นกับระบบที่ 2 VDIS หรือระบบ Super Steady นั่นเองนะครับ ในการใช้งานระบบ OIS เนี่ยคือฮาร์ดแวร์นะ เวลาเราเขย่าเครื่องเนี่ยมันจะมีเสียงแก๊กๆเบาๆนะครับ ตรงนี้คือฮาร์ดแวร์กันสั่นของตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นอย่าไปเขย่าเล่นกัน แล้วก็ไม่ได้มีน็อตอะไรหลุดนะครับ ซึ่งระบบกันสั่น OIS เนี่ยสามารถทำงานได้ที่ 4K ทั้งเลนส์หลัก เลนส์ Ultra Wide รวมถึงกล้องหน้าของตัวเครื่องนี้เลยนะครับ ส่วนการใช้งานระบบ VDIS หรือว่าตัว Super Steady เนี่ยจะเป็นระบบที่เมื่อเราเปิดเนี่ยจะเป็นกันสั่นพิเศษนะครับ จะใช้ตัวซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยนะครับทำให้เวลาเราเปิดโหมดนี้เนี่ยตัวภาพเนี่ยจะถูกลดลงมาเหลือ Full HD เท่านั้นนะครับ ซึ่งการเปิดตัวนี้จะเหมาะกับการวิ่งนะครับ ซึ่งถ้าใครต้องการที่มันการกันสั่นมากๆเนี่ย การเปิด Super Steady ก็จะเข้ามาช่วยในจุดนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งในการใช้งานทั่วๆไปในการถ่ายทำ vlog เนี่ย ตาคิดว่าใช้งานกันสั่น OIS แบบธรรมดาเนี่ยก็เพียงพอแล้วสำหรับการถ่ายที่ 4K ในทุกเลนส์ครับ จากที่เราไปวิ่งมานะครับเพื่อนๆก็คงจะเห็นไฟล์กันแล้วนะว่าการเปิดโหมด Super Steady เนี่ยเราจะได้กันสั่นที่ดีขึ้นจริงๆนะครับแต่ว่าเราก็ต้องแลกมากับคุณภาพของภาพที่เหลือแบบ Full HD นะในความคิดของต้าเนี่ยต้าคิดว่าในการใช้งานถ่ายทั่วๆไปเนี่ยการถ่ายแบบ 4K และกันสั่นเครื่องที่มี OIS เนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะก็เลยคิดว่าจริงๆถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่าไม่ได้ทำอะไรที่ต้องวิ่งหรือใช้การสั่นเร็วๆมากจริงๆเนี่ยแนะนำว่าใช้งาน 4K เพื่อได้คุณภาพไฟล์และมีกันสั่นที่ดีแบบเพียงพอคุ้มกว่าครับ และนี่คือเทคนิคการใช้ Galaxy A55 อย่างไรให้คุ้มนะครับก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังแบบเป็นมือใหม่และอยากถ่ายวิดีโอด้วย Galaxy A55 นะประสิทธิภาพของ 4K เนี่ยใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการกันสั่นต่างๆเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้จริงตามที่ต้าขึ้น insert ไว้ให้ดูในคลิปนี้เลยนะแล้วว่าถ้าใครอยากดูรีวิวแบบเต็มๆนะครับต้าทำรีวิวไว้ให้แล้วนะครับทั้งแบบรีวิวเต็มแล้วก็รีวิวแบบ long term review นะครับสามารถที่จะเข้าไปดูได้ใน channel ของเราเลยนะและตอนนี้นะครับ Galaxy A55 5G เนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับก็คือผ่อนร่วมกับ Samsung Finance Plus ได้นะครับก็สามารถที่จะผ่อนได้โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะลองติดต่อสอบถาม Samsung ใกล้บ้านของเพื่อนๆได้เลยนะครับแล้วก็ Galaxy A55 5G เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่ายวิดีโอ 4K ได้จริงนะเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าคลิปนี้ทั้งคลิปนะครับต้าถ่ายด้วย Samsung Galaxy A55 5G เครื่องนี้นั่นเองนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น A-roll แล้วก็ B-roll เนี่ยถ่ายจาก Galaxy A55 5G ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงคลิปที่เพื่อนๆดูจากตอนนี้ด้วยนะนี่ก็ถ่ายด้วย Galaxy A55 5G นะครับข้อดีของ Galaxy A55 5G เนี่ยก็คือเราสามารถใช้ 4K 30 เฟรมในการทำคอนเทนต์ได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่คือข้อดีที่ดีมากๆนะรวมถึงเราสามารถที่จะต่อไมโครโฟน wireless ได้ นะไมโครโฟนแบบนี้สามารถที่จะต่อแล้วก็ใช้งานกับ Galaxy A55 5G ได้เลยทันทีนั่นเองครับ